สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับสวัสดีไปยังแฟนเพจแล้วก็แฟน YouTube ด้วยนะฮะ ไม่ได้ยินครับเอา ตอนนี้ก็จะชุลมุนนิดนึงครับ เพราะว่าเราน่าจะ น่าจะถอยตั้งหลักก่อนครับ ถามจากเท่าแก่แล้วเท่าแก่ว่าน่าจะถอยตั้งหลักก่อนไหม เพราะว่าไม่มีที่จะยืนแล้วครับเละหมดแล้ว ก็จริงๆไม่ใช่อยากทิ้งกันนะครับเพราะว่าเรามาก็สองวันแล้วครับ <laughs> จมอยู่นี่ โอ้พนักงานส่งไม้ตั้งแต่เมื่อคืนไม่หลับไม่นอนครับ เราไม่มีการหยุดพัก <laughs> โอ้พนักงานส่งไม้ครับนี่ครับเมื่อคืนลุยกับพวกนี้แหละ สดแจ้งพี่น้องสดแจ้ง แต่ช่างไฟทำคือครับเอ้ย ช่างไฟทำคือมาแบบแหม จับโซ่ให้จับให้เปื้อนมือหน่อยไป หนูปั๊มออกแล้วหนู เออ แม่ช่างไฟเปื้อนด้วยเฮ้ย เปื้อนได้ไงวะ อ่ะทีมงานครับรวมโดยช่วยกันครับพี่น้อง แซวๆกันเล่นครับ เราถอยตั้งหลักดีกว่าครับ ดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูครับรถไถก็โอ้ เป็นสเละไปหมดแล้วครับเพราะว่าต้องถอยไม้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับรถไถ สองคันนี้น่าจะต้องไต่ไม้ตามกันออกไปครับ ขึ้นเนินแล้วก็ยังต้องอยู่บนไม้นะครับ ล่วงมาอีกนี่ไม่หมูแล้วนะครับ อุ้ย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  ได้อยู่นะ เรื่องไงปลอดภัยไปก่อนวะ แข็งอยู่นะ แต่จริงๆแล้วก็ จิ้มดูแล้วครับว่ามันแข็งครับ ใส่กระต่ายเลยลูกพี่ โอ้เราต้องขอยอมแพ้ครับกับภารกิจครั้งนี้ครับ อู้เห็นใจเจ้าของรถเลยครับ ฝั่งข้างบนนี้แข็งอยู่ครับ คันนี้ปลอดภัยไหม โอ้โห มาช่วยกันเหมือนมาจมครับพากันมาจมครับ แต่จริงก็อยากช่วยครับพี่น้องทำยังไงได้ เราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ได้ยังไงครับ รถวินวะ อย่างน้อยก็ขึ้นมาบนพื้นแข็งได้ครับ โอ้
อาจารย์เนี่ยเอาตรงนี้จะเล่น
เดี๋ยวให้มาร์คทูขึ้นไปก่อนแล้วกันครับ ลองทางลองทาง ปลอดภัยไหมเนี่ยไม่ใช่ดันขึ้นนู่นอีกบอก เอา เฮ้ย งานงอกเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยผมว่าตรงนี้มันจะยากกว่าเก่าเด้นี่พี่น้อง ไม้ก็ยัดไปทั้งหมดแล้วครับ วุบลงเลยครับ เดี๋ยวพี่กงผมผมว่า เดี๋ยวรอรอ
รอไม้ดีกว่า รอไม้ดีกว่า
ไม้ขึ้น
เขาดันขึ้นมานี่หรือเปล่า
ดันตูดเลยไหม ดันตูดเลยไหม
รอไม้รองนี่เอาดึงกลับมานี่คืนดีกว่ามั้ง ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งขยับใจเย็นใจเย็น
จะกดปุ๊บนี่
เดี๋ยวมันจะยุบลงเยอะกว่าเดิม โอ้ตายเลยแบบนี้ แต่บนนี้มันแข็งอยู่ครับตรงนี้น่าจะดันขึ้นทำทางนี่ครับ จะถอยตั้งหลักจะกลับบ้านอยู่แล้วครับ เหลือจันติความหวังอยู่ที่คันนี้แล้วนะ ความหวังของหมู่บ้านครับ อาจารย์เต้ของเรา โอ้ สองรอบแล้วครับคันนี้ขึ้นมาเมื่อกี้เองแม่ อันนี้เท่าแก่ครับ เสียเต้เจ้าของรถครับ ก็จะปวดหัวหน่อยๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้ก็สายหลอนของเราครับแม่ โอ้ย กดหน้าลอยไม่ใช่จะลงตูดอีกบ่เนี่ย เป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ย แล้วจะไปตรงไหนได้ล่ะทีนี้ ขึ้นมานี่แล้วต้องออกรูนี้ที่เดียวเหรอ น้องมาดิ เอ้ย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  เย้ มือ
เจ๊เจ๊เนี่ยทำไม
มีอารมณ์อีกอ่ะ เฮ้ยอะไรแบบเนี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้อนรับครับไม่ต้อนรับ
บอกเลยครับ ครั้งนี้ต้องจดบันทึกไว้เลยนะพี่น้อง ต้องเกี่ยวมือครับต้องเกี่ยวดึงมือเอา โอ้จมมิดไปแล้วครับ เป็นเรื่องราวที่น่าจดจำครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยเย้ อีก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  เลยไปเลย โอ้ขึ้นได้ครับโอ้ย เล่นสหายใจไม่ทั่วท้องเลย
ขึ้นได้ตัวไหน
ได้เต้าวิ่งตบเตี้ยเนาะ
นั่นเลย
ฮะ
นั่นเลย
เลิกไงนี่เลิกไงนี่นี่นี่อันนี้เลิกนี่
ดูเรื่องกระโดดเลย
มือธรรมดาละเนาะ
จะตมองไว้เลย
อู้มาหนาสามไว้เวียมเงือบอันนี้
คือชนะมันเนาะ
หน่วย เอาออกมาครับ
ตรงนี้ก็ดันปิดมา
เออ ก็ดันขึ้นทำนี่นะ ต้องลงบันทึกประวัติศาสตร์ไว้เลยนะมิมนี่ โอ้ดูสายร้อนนี่ มอมจริงๆมอมทุกวันน่ะ เอา ยังไงนี่ทำไม ทำไมไม่เดินมันพื้นเรียบเลยเนาะ
เพราะทำไมไม่พูดกับ
ฮะ
อันเมื่อกี้แบบพูดเลย
ปลอดภัยยังนี่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
รอแล้วเดินได้เลย
<laughs> เนาะแต่บนเนี่ยเดินได้อยู่แต่ใกล้ทางนี้ไม่ได้
นะ
แล้วจะไม่คุยจะออกตรงไหนได้พี่คิดว่า
แล้วไปคน
ข้างต้นมะขามเนาะ อ่ะ ต่อต่อต่อ เราต้องรอด ระดับอาจารย์ <laughs> โอ้ แบบนี้ก็พลาดกันได้ง่ายๆได้นี่เนาะ เอาครับ
เอาเออ
อย่างน้อยก็ปลอดภัยแล้วแหละ อยู่ตรงนี้สองต้นนะนี่
โอ้งงเลยวะ
ว้าย แบบนี้เห็นแต่ทางกลับบ้านนั่นแล้ว
ยังงบที่ออกมาไหนเลย
จริงๆก็ไม่มาได้มาช่วยแล้วนะพี่ก็ไม่ได้อยากจะทิ้งอย่างนี้เนาะคือถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะก็จำเป็นจะต้องเนี่ย จันติหาทางขึ้นแล้วครับ โอ้เห็นใจเจ้าของคันใหญ่เลยครับสองร้อยนี่ ดูครับคันเล็กมาทั้งคู่จมทั้งคู่ครับแบบนี้ก็ เอ๊ะทำยังไงล่ะลูกพี่เอาเอา เอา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 
ถอยตั้งหลักก่อน
หมดโอ่งพอดี
เอา โอ้มีน้ำล้างตัว อาบน้ำแล้วครับสายร้อน
ดูรถกันต่อครับ ต้นมะพร้าวเกือบหมดหมู่บ้านแล้วนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคืนตัดทั้งคืนอ่ะ โอ้ครับ เอามาอีกหนึ่งหกล้อก็ เอาจับสายร้อนลงโอ่งแล้วทีนี้เอา
ไม่รู้ว่าทีมงานจะไปช่วยได้หรือเปล่า
<laughs> ดูมันเรียก โอ้ อลอน อ่ะเดี๋ยวก็ รอติดตามกันคลิปหน้าครับว่าจะไปยังไงมายังไงเนอะพี่น้องนะ ความคืบหน้ายังไงหรือว่าเราจะ กลับเลย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจด้วยครับรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ